สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดา กกอกนะคะ มาดูน้องน้ำมนต์จะรำกับแม่ผู้ใหญ่นะคะ
เอาเดี๋ยวเอาลงทีเดียวเลยแม่จุดธูปเลยครับ
ได้ค่ะได้อันนี้ถ้าจะเปิดเพลงให้ล่ะ
ต่อต่อ พีที Channel หนุ่มหล่อ โสด เป็นบางเวลา
ยังค่ะยังไม่ได้จุดธูปเลย
ถูกไหมต่อต่ออาจารย์น้ำผมเลยนี่
นี่นะคะ น้องน้ำมนต์รำกับแม่ผู้ใหญ่นะคะนี่
มาดูการรำของแม่ผู้ใหญ่กับน้องน้ำมนต์กันนะครับ ว่าจะได้หรือ
ตอนนี้กำลังไหว้อยู่นะคะ ตอนนี้กำลังไหว้อยู่นะคะ
เป็น เป็นลำครั้งแรกนะครับที่ แม่ผู้ใหญ่นะครับลำกับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชยะชยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชยะชยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชยะชยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุนะคะ ก็ขอให้คุณสำราญนะคะจงประสบแต่ความสำเร็จนะคะคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปค่ะสาธุสาธุสาธุ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ต่อไป มาลูกเอาเปิดเลยค่ะ
อืม
เอาไปปูครับปู
ปูนะคะปู
เอาเป็นยังไง
ไอติมกล้วย
เอาเพลง
ต่อเนาะ
กระเป๋าแม่เลยนะ โมเมนต์ได้แต่เพลงอันนี้ทั้งหมด
นี่จะเอาเป็ดได้นะ
เอาไปนะอยู่กระเป๋าไหมจ๊ะ
เอาเนี่ย
พี่ซี่เอาของแม่ไหม
อยู่กระเป๋าเอออยู่กระเป๋า
แล้วก็อยู่ไหนอ๋อ
อยู่ในกระเป๋านี่แล้วคำเขาบอกว่าได้แล้วอยู่ในนั้น
แต่เมื่อกี้ก็เห็น
เอาหนูเอาใส่กระเป๋าแล้วเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้เห็นเขาลำอยู่นั่นเนาะ
ให้เปิดแต่ไปใส่กระเป๋า
เขาบอกว่ามีเหรอ
คือมีแต่เพลงเดียว
ผม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่
เราก็หวังดีว่ามีแล้ว
เก้า
เมื่อย
ยี่สิบ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่องแม่น้องมาต่อยแฟมิลี่นะคะตอนนี้เกิดอาการลุกแล้วนะคะ มาดูน้องน้ำมนต์รำนะคะกับแม่ผู้ใหญ่นะ คะ
สวยแล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจักปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำลองแต่งก่อนน้อเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อืมจบแล้วนะคะบทเพลง
จบแล้วนะคะ
รอบเดียว
มา
รอบเดียวนะคะ
จะรอบเดียวค่ะรอบเดียวส่วนมากจะรอบเดียว
รอบเดียว
ดีซีสุดหล่อเพลงไว้ก่อน
ปิดหน่อยจ้ะปิดหน่อย รับเงินรับเงิน
นี่รับตังค์รับตังค์ เออถ่ายรับตังค์ถ่ายรับตังค์อ้าวอาจารย์ไม่เอาตังค์ ลำฟรี
มาค่ะน้ำมนต์
ไปแล้ว
มาครับหนึ่งสองสาม
อ้าว เอาคิดจะไปแล้ว
เอฟ ซี ให้ห้าร้อยไม่ให้น้องน้ำมนต์สามไม่เอาสองนะคะ
โอเค
อาจารย์มาแบ่งผมร้อยหนึ่ง
ลุงจิม
ไปแล้ว
เรียบร้อย
อาจารย์ตรงไหนจะบอก
เรียบร้อยแล้วนะคะรำ
คิวต่อไปน่าจะเป็นของ
อ๋อย่าซีก็มีบ่
ตอนนี้ได้ค่ารำสามร้อยแล้วนะฮะรอบแรกนะรู้สึกจะมีรำ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ